สวัสดีค่ะวันนี้เจ๊หมูบนอยากกินข้าวผัดร้อนๆสามีเจ๊หมูก็เลยรีบเข้าครัวไปทำให้กินเลยค่ะแต่จะเป็นข้าวผัดธรรมดาก็คงไม่ได้นะสามีเจ๊หมูเรียกเมนูนี้ว่าข้าวผัดรถไฟค่ะเพราะว่าสามีเจ๊หมูเนี่ยหมักหมูจนนุ่มเข้าเนื้อก่อนที่จะนำมาผัดกับข้าวทั้งผักทั้งเครื่องปรุงเนี่ยแน่นแบบจุกๆผัดทุกอย่างให้เข้ากันแล้วก็อร่อยกลมกล่อมมากเลยค่ะเราไปดูนางทำอาหารที่ครัวกัน เริ่มจากนำหัวหอมที่ปอกเปลือกและตัดขั้วออกแล้วมาผ่าครึ่ง แล้วก็ค่อยๆซอยให้เป็นชิ้นขนาดพอดีคำค่ะ หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนนะ ต่อไปค่ะนำมะเขือเทศที่ล้างและตัดขั้วออกแล้ว มาค่อยๆผ่าออกเป็นซีกๆเท่าๆกัน ไม่เล็กไม่ใหญ่มากนะคะ เรียบร้อยแล้วก็พักไว้ก่อนค่ะ ต่อมาค่ะนำคะน้าที่ล้างทำความสะอาดดีแล้ว มาหั่นส่วนใบให้เป็นท่อนๆขนาดพอดีกันเลยนะคะ ส่วนบริเวณก้านให้หั่นเป็นแนวเฉียง ไม่ต้องหนามากนะคะทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนค่ะ จากนั้นนำหมูสันนอกมาหั่นแบ่งครึ่ง จากนั้นก็ค่อยๆสไลด์ให้เป็นชิ้นบางๆค่ะ ไม่ต้องหนามาก ทุกคนสามารถใส่หมูเยอะๆจุกๆได้เลยนะคะ เราทำทานเองจะจัดเยอะแค่ไหนก็ได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปเราไปเริ่มหมักหมูกันเลยจ้ะ นำหมูที่หั่นไว้ใส่ลงในชาม ตามด้วยเบกกิ้งโซดาค่ะใส่ลงไป แล้วก็เติมน้ำเปล่าเล็กน้อย แล้วค่อยๆขยำค่ะ เราเติมเบกกิ้งโซดาลงไปเพื่อให้หมูของเรานุ่มมากขึ้น จากนั้นปรุงรสด้วยพริกไทยป่น ผงปรุงรส น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว และก็ซอสหอยนางรมค่ะ จากนั้นขยำให้เข้ากัน ให้เครื่องปรุงเคลือบทั่วหมูของเราเลยค่ะ และก็ตบท้ายด้วยน้ำมันพืช อย่าลืมใส่ถุงมือในขั้นตอนนี้ด้วยนะคะ และก็ขยำอีกรอบให้ทุกอย่างเข้ากันดีเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วเราไปเริ่มผัดข้าวของเรากัน ตั้งกระทะเทน้ำมันลงไป เมื่อน้ำมันเริ่มเดือดใส่กระเทียมที่สับไว้ลงไปค่ะ ผัดให้เริ่มมีกลิ่นหอม จากนั้นใส่หมูที่เราหมักไว้ลงไป ผัดผัดคนๆให้หมูกระจายตัวออกจากกัน ผัดคลุกเคล้าให้หมูและก็กระเทียมเข้ากันเลยค่ะ และก็ให้หมูของเราเริ่มสุกดี ต่อมาค่ะตอกไข่เป็ดใส่ลงไปได้เลย สามีเจ๊หมูจัดไปเลยค่ะสามฟองแบบจุกๆ ค่อยๆคนนะคะให้ไข่พอแตกตัวเล็กน้อย เราจะไม่คนให้สุกไปเลยทีเดียวค่ะเพราะว่าอยากให้ไข่เคลือบกับหมูและก็ข้าว จากนั้นใส่ข้าวหอมเก่าลงไปค่ะ ที่สามีเจ๊หมูใช้เป็นข้าวเก่าเนี่ยเพื่อให้ข้าวผัดของเราไม่แฉะนั่นเองค่ะ จากนั้นผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน ให้ไข่เคลือบทั้งหมูและก็ข้าวของเราเลยค่ะ ต่อไปปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส ผงปรุงรส ซีอิ๊วดำ น้ำตาลทราย พริกไทยป่น ตามด้วยหัวหอมและก็มะเขือเทศค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน ให้เครื่องปรุงละลายดี ต่อมาใส่คะน้าค่ะ และก็ผัดคลุกเคล้าให้ทุกอย่างสุก และก็ผสมเข้ากันทั่วกระทะเลยค่ะ สีสันน่ารับประทานมาก กลิ่นก็หอมสุดๆเลยนะ ผัดไปเรื่อยๆเลยค่ะ เมื่อทุกอย่างสุกและก็เข้ากันจนได้ที่แล้ว ก็ยกขึ้นมาตักใส่จานที่เตรียมไว้ได้เลย เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ กับเมนูข้าวผัดรถไฟ หรือว่าข้าวผัดซีอิ๊วก็ได้นะ สูตรฉบับของสามีเจ๊หมูเองค่ะทานคู่กับหมูหมักนุ่มๆที่หมักเข้าเนื้อ หอมอร่อยมากเลยค่ะทุกคน จดสูตรไปลองทำตามกันดูนะ ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทางจับยวน ผัดไทยและขนมจีนหมูหิว ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ไอ ดี แอดหมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะคะ